วันนี้ BRIGHTMINTON นะครับจะมาแนะนำลูกแบดจากนกแก้วอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือรุ่นซูเปอร์สีม่วง ซึ่งเป็นขนเป็ดเต็มใบนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยากว่า ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับกระแสตอบรับที่ดีสำหรับนกแก้วในรุ่นสีทองด้วยครับผมแต่ถึงแม้รุ่นนี้นะครับจะเป็นวัสดุที่ทำจากขนเป็ด แต่ก็ยังคงวิถีของลูกที่ตีตรงไม่มีการส่ายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีตีสนุกเลยครับ เนื่องจากมีการจัดเรียงขนที่เป็นขนเป็ดแบบเต็มใบ จึงทำให้การหมุนของลูกก็สม่ำเสมอไม่ค่อยแกว่งเลยครับ ส่วนในเรื่องของ speed นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับซึ่งอยู่ในระดับที่ดี แต่ก็จะไม่พุ่งเท่ากับลูกสีทองเหมาะกับคนที่อยากจะตีเกมตีโต้ให้สนุก รวมถึงคนที่อยากจะฝึกซ้อมหรือออกกำลังกายก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยครับผมและสุดท้ายความทนนะครับก็ตามมาตรฐานของขนเป็ด แต่อาจจะไม่ทนเท่ากับขนห่านทั่วไป แต่ด้วยการคัดสรรและการจัดเรียงที่เป็นขนเต็มใบอย่างดีทำให้เมื่อรวมกับวิถีและ speed ที่พูดถึงเมื่อตอนต้น ก็เป็นลูกที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ และผมนะครับมี trick เล็กๆ น้อยๆนะครับที่จะยืดอายุการใช้งานของลูกแบดในช่วงเข้าใกล้หน้าหนาวนี้ ก็คือการที่คุณเอาน้ำลูบที่ตัวขนนะครับก็จะช่วยทำให้ไม่แตกหักง่ายนะครับลดโอกาสในการแตกหักง่ายครับ และราคาลูกแบดนกแก้วรุ่นซูเปอร์สีม่วงนะครับอยู่ที่หลอดละ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็นลูกแบดแบรนด์ไทยนะครับที่ราคาสบายกระเป๋ามากเลยครับผม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นกแก้วสปอร์ตหรือร้านค้าอุปกรณ์แบดมินตันชั้นนำทั่วไปครับ